มาอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้ เจ้านินจาเป็นตัวนำ ขณะนี้ขวัญดีผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำเจ้านินจาที่สองขวัญโชคที่สามพลอยแดงที่สี่ ที่ป้ายสี่ขวัญดียังคงเป็นตัวนำ ขวัญโชคผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สอง เจ้านินจาที่สามและพลอยแดงที่สี่ที่ป้ายสาม ขวัญดียังคงเป็นตัวนำขวัญโชคผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับขวัญดี ขณะนี้ขวัญโชคผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำขวัญดีที่สองที่โค้งป้าย10ออกทางตรงขวัญโชคผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ ขวัญดีที่สอง พลอยแดงที่สามที่ป้ายเก้า ขวัญโชคยังคงเป็นตัวนำ พลอยแดงที่สอง ขวัญโชคยังคงเป็นตัวนำพลอยแดงที่สองขวัญโชคยังคงเป็นตัวนำพลอยแดงที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่งขวัญโชคหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1 นาที 11.17 วินาทีพลอยแดงหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1 นาที 12.62 วินาทีขวัญโชคหมายเลข1ชนะที่1เวลาวิ่ง1 นาที 11.17 วินาทีพลอยแดงหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1 นาที 12.62 วินาทีครับ